สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ก็มาดูนะครับสำหรับอุปกรณ์ JC นะครับ ทุกอย่างที่เป็นของ JC นะครับ ที่ท่านซื้อไปนะครับ ก่อนที่ท่านจะใช้งานของเขาได้นะครับ เราต้องสมัครในส่วนของตัวโปรแกรมของเขาก่อนนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ ในส่วนของ J1 เป็น V1 นะครับ V1 SE Wi-Fi นะครับ เป็นตัวใหม่ของเขานะครับ เป็นทางของทางค่าย JC นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นP13 นะครับ อุปกรณ์ก็แล้วแต่นะครับ ที่เรานะครับ สั่งมาจากทางเขานะครับ เราก็ต้องใช้ติดตั้งโปรแกรมของเขาก่อนนะครับ เอาตัวโปรแกรมของเขาก่อนนะครับ ก็มาดูกันนะครับ ก็เริ่มจากนะครับ ในส่วนของ Google นะครับ เข้าไปที่ Google นะครับ อยู่หน้า Google หน้าแรกนะครับ จากนั้นนะครับให้เราพิมพ์นะครับ JC นะครับ JCID นะครับ เป็น JCID แล้ว Enter ทีหนึ่งนะครับ ตัวโปรแกรมของเขาหน้าแรกเลยนะครับ JCID นะครับ เข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะเห็นหน้าเว็บของเขานะครับ มีหลากหลายมากมายนะครับ ให้เราดูว่าสินค้าของเขาวิธีการใช้งานต่างๆนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ที่เราจะต้องเข้าไปดูก็คือการดาวน์โหลดนะครับ เข้าไปดาวน์โหลดนะครับ คือศูนย์ดาวน์โหลดนั่นเองนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็จะเห็นตัวโปรแกรมตัวแรกของเขานะครับ เป็นโปรแกรมสำหรับการติดตั้งนะครับ ให้เราดาวน์โหลดมาครับ จากนั้นนะครับก็ให้เรากดที่ดาวน์โหลดหาที่ลงนะครับ
ใช่มันชื่อ
ดาวน์โหลดมาจากดาวน์โหลดมาปั๊บนะครับ ให้เราติดตั้งนะครับ ตอบ yes next นะครับ กด next ไปนะครับ กด install นะครับ โอเค ตัวโปรแกรมก็จะทำการติดตั้ง driver นะครับ อยู่ขั้นตอนการติดตั้ง driver นะครับ ลงไปที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ อาจใช้เวลาไม่นานนะครับ ในการติดตั้งตรงนี้นะครับ ก็จะถึงผมจะสอนจนถึงขั้นตอนในการ register นะครับ register แล้วก็การสาธิตให้ดูนะครับ เป็น JC V1 SE Wi-Fi นะครับ ในการอัปเดตกล่องนะครับ ครั้งแรกเลย แล้วก็การต่อ Wi-Fi ด้วยนะครับ อาจจะรอสักครู่หนึ่งนะครับ ไม่นานมาก
ເຊັງເລີຍ ຮາດດິສບໍ່ໄດ້ເສຍ. ເຂົາປ່ຽນຮາດດິສມາກໍຈິງ ແຕ່ຮາດດິສມັນບໍ່ໄດ້ເສຍ. ຍົກຮາດດິສນີ້ແລ້ວແພ້ຕົວມັນຊັອດ ແລ້ວບໍ່ຕິດ. ບໍ່ແພ້ຕົວບໍ່ຕິດ.
จากนั้นนะครับก็เสร็จแล้วนะครับ การติดตั้งเรากด Done ไปนะครับ ก็ next อีกทีหนึ่งนะครับ Finish นะครับ กด Enter นะครับ ทีหนึ่งนะครับ กด Finish เพื่อทำการรันโปรแกรมขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ พอรันขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันจะมีคำสั่ง next time กับ update ให้เรากดอัปเดตไปนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการอัปเกรดไปนะครับ เพื่อเป็นเวอร์ชันใหม่นั่นเองนะครับ Enter ครับ มาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ขั้นตอนนี้คือตัวโปรแกรมของเรานะครับ เขาให้เรานะครับทำการ register นะครับ ให้เรากด register ไปนะครับ ใส่เมลนะครับ ด้านบนเนี่ยคือช่องเมลนะครับ ใส่เมลที่ใช้งานได้จริงของเรานะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมหาเมลก่อน เมลที่ยังไม่เคยสมัครด้วยนะครับ เดี๋ยวผมใส่เมลไปก่อนนะครับ ก็ใส่เมลเข้าไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของ password จากนั้นนะครับพอใส่ password นะครับ confirm password เรียบร้อยนะครับ ให้เรากดไปที่ captcha นะครับ ตรงนี้นะครับ ตัว password จะถูกส่งไปที่อีเมลตัวนี้นะครับ เราเอาเลขอีเมลนั้นมากรอกใส่นะครับ โอเครอแป๊บนึงนะครับ ผมดูก่อน อีเมลนั้นถูกหรือเปล่านะครับ Gmail โอเคนะครับนั้นเดี๋ยวผมส่งเลยนะครับปั๊บ เลขจะถูกส่งไปที่อีเมลโอเคเขาบอกว่าส่งไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามาได้ยังนะครับ โอเคนะครับ ตัวเลขถูกส่งมาแล้วนะครับเป็น7โอเคนะครับเป็นเลข7นะครับ 741688นะครับจากนั้นกด Register ครับ ปัง นะครับกด Accept ขออีกใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค ก็ Register นะครับก็บอกว่า Success Login ได้นะครับโอเคแล้วก็เอา นะครับในส่วนของอีเมลตรงนี้นะครับมาล็อกอินด้านหน้านะครับโอเคนะครับที่เราสมัครไปเมื่อกี้นะครับ Kt-mobile นะครับ @gmail โอเค จากนั้น confirm password อีกทีหนึ่งโอเค KT 6010จากนั้นกดที่ remember นะครับ auto login นะครับ ติ๊กทั้งคู่นะครับ ติ๊กให้ทั้งคู่เลยนะครับจากนั้นกด login ครับ โอเค จากนั้นเราก็จะเข้าเดินทางนะครับเราจะเดินทางเข้ามาสู่หน้าตาของตัวโปรแกรมของเขานะครับ โอเคนะครับสิ่งที่จะนำเสนอในวันนี้นะครับก็คือจะเป็นในส่วนของ เครื่อง JC นะครับ V1SE นะครับ ซึ่งเป็นทาง KT นั้นจัดจำหน่ายอยู่นะครับ โอเคอันนี้เด้งขึ้นมาไม่เป็นไรนะครับ โอเคนะครับเรามาเริ่มกันนะครับ ตรงนี้ไม่เกี่ยวกับเรานะครับปิดไปก่อนนะครับ รอตัวโปรแกรมเขา install อะไรบางอย่างนะครับสักแป๊บหนึ่งนะครับ ฮัลโหล ครับขวัญ เป็นเหมือนเดิมแสดงว่าเครื่องช็อตแน่เลย อ่า ตอนเนี้ย ครับ อ๋อ มันเป็นเครื่อง refurb นี่หว่า อืม ครับ อืม แสดงว่ามันใส่ได้แต่ตัวเทียมมั้งเนี่ย อ่า เอ้าเหรอทำไมมันถูกจัง ตัวเทียมมั้ง อ๋อ เออ ไอ้นั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาให้พี่เขียนแพรให้ อ่าพรุ่งนี้เอาเครื่องเข้ามาให้พี่เขียนแพรให้ ใช่ใช่ ครับ ครับ ครับขวัญครับ ครับผม ครับ
มีไม่ใช่เหรอ
อ่ะโอเคนะครับ มาต่อนะครับ จากนั้นนะครับพอเราเขาให้เรา next เราก็ next ไปเลยนะครับ กด next ไปนะครับ next ไปได้เลยนะครับ finish ครับ เรียบร้อยนะครับ คราวนี้นะครับเราจะมาเริ่มใช้งานกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะทำการนะครับทำให้ตัวกล่องตัวนี้นะครับ ตัว JCV1SE Wi-Fi ตัวนี้นะครับ รู้จักกับตัวโปรแกรมนะครับก่อนนะครับเริ่มจากเสียบตูดเข้าไปนะครับ เพื่อทำการ Connect นะครับ ตัวโปรแกรมนะครับยังจะมองไม่เห็นนะครับ ยังจะมองไม่เห็นนะฮะบอกเลยว่ายังจะมองไม่เห็นนะครับ ให้เรานะครับมา install driver ตรงนี้ก่อนนะครับ เลือกไปด้านบนสุด แล้วก็เลือกมาให้ตรงกับเครื่องมือที่เราใช้นะครับ ก็คือ V1SE ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็กดเลยนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการ install driver ให้เรานะครับ แบบนี้รอสักครู่หนึ่งนะครับ ไม่นานมากนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ แค่นั้นเอง จากนั้นนะครับให้เรามาที่คำสั่งตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่กับจอนะครับ เพื่อทำการดูนะครับว่า ตัวโปรแกรมนั้น Connect หรือยังมีการ Connect ถ้ามีการ Connect เนี่ยตัวโปรแกรมจะมองเห็นนะครับ แล้วก็ตัวกล่องเนี่ยก็จะถูกอัปเกรดโดยอัตโนมัตินะครับ แบบนี้นะฮะ เขาบอกว่าห้ามเราดึงออกนะครับ ในระหว่างการอัปเกรดนะ เนี่ยก็คือจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดเสียบไปปุ๊บเขาอัปเดตปั๊บให้เราเลยนะฮะ ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับเขาอัปเดตให้เราเลยนะฮะ โอเคนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะอัปเดตแบบนี้เนี่ยขั้นตอนนะครับ โอเคนะครับ เป็นเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับ ก็ขึ้นมาสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ จากนั้นขั้นตอนต่อไปนะครับ ยังไม่สามารถใช้โปรแกรมได้นะครับ เราต้องทำการ Connect Wi-Fi นะครับ เราโอเคไปก่อนนะครับ ให้เราไปที่ Wi-Fi Setting ด้านบนนะครับ ให้เราเลือกเป็นร้านของเรานั่นเองนะครับ ของผมเป็น KT นะครับ ใส่ KT ไปใส่ password ของ Wi-Fi ที่เราใส่อยู่นะครับ Confirm นะครับ ก็จะขึ้นคำสั่ง complete นะครับ ถ้ารหัสอะไรตรงก็ขึ้นคำสั่ง complete นะครับ ก็เรียบร้อยนะฮะ Wi-Fi ก็จะขึ้นแบบนี้แล้วก็ เราจะทำอะไรนะครับ เขียนแบตนะครับ เราซื้อไปเราต้อง connect Wi-Fi แบบนี้ก่อนนะครับ ไม่งั้นตัวกล่องมันจะไม่ยอมให้เราใช้งานนะครับ โอเค ถ้างั้นเราปิดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ connect ผ่านตัวโปรแกรมให้ดูก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะใส่แบต 11 Pro Max นะครับ ใส่ลงไป ตัวเครื่องเห็นละมองเห็นละนะครับ แต่เราไม่สามารถเขียนได้นะครับ เราต้องมีแพรเพิ่มนะครับ ตัวนี้ต้องซื้อสั่งแพรเพิ่มนะฮะ โอเค จากนั้นกดออกไปเลยได้เลยนะครับ จากนั้นกด connect ครับ เห็นไหมครับ ตัวโปรแกรมก็จะมองเห็นนะครับ มองเห็นเราเขียนผ่านตัวคอมพิวเตอร์ได้นะครับ แบบนี้ก็จะทำการเชื่อมต่อแบบนี้นะครับ หรือถ้าไม่สะดวกในการเปิดคอมนะครับ ก็ให้เรา disable connect ออกไปนะครับ แล้วทำการดึงสายออกนะครับ ก็ ปิดเครื่องนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็ปิดเครื่องไปนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาครับ รอแป๊บหนึ่งสักครู่หนึ่งนะครับรอสักครู่หนึ่ง แบตเตอรี่ด้านในนะครับ จะมีแบตเตอรี่ก้อนหนึ่งอยู่ด้านในนะครับ เป็นแบต iPhone 6s นะครับ เนี่ยใส่ไว้นะครับ ก้อนหนึ่งนะฮะ ใส่ไปก้อนหนึ่ง โอเคนะครับ จะต้องใส่แบตไว้ด้วยนะครับ เพื่อสะดวกแล้วก็อัปเกรดแนะนำเป็นแบตใหม่ก็ยิ่งดีนะครับ อย่าเอาแบตเก่ามามันเสื่อมนะครับ ก็จะใช้ได้แบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราใส่สล็อตในส่วนสล็อต แบตกับสล็อต นี้ก็ทำการ connect ได้เลยนะครับปั๊บนะครับ แบบนี้นะฮะเสร็จแล้วนี่คือเสร็จแล้ว Wi-Fi ก็ทำงานแล้วนะครับทำงานแล้ว โอเคนะครับ นี่คือขั้นตอนนะครับ เราจะทำอะไรนะครับ read ค่า True Tone นะครับ read ค่า True Tone ทำอะไรครับ ดึงออกมานะฮะ ดึงออกมาแบบนี้นะครับ ดึงออกมานะครับ ระวังนิดนึงนะครับเขาทำที่ดึง ใส่นิ้วไปให้เรานิดนึงอยู่นะ ตัวเครื่องนะครับ สั่งได้ที่ KT นะครับ มีวางจำหน่ายเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ผมสั่งมานะฮะตัวนี้นะครับ ในส่วนของการทำงานอย่างอื่นนะครับ เดี๋ยวผมค่อยสอนลงไปใน เป็นวิดีโอนะครับ ในกลุ่มนะครับ ก็เปิดนะครับ เปิดเครื่อง ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นสล็อตในส่วนของ จอนะครับ ค่าจอนะครับ ย้าย True Tone นะฮะ ถ้าใครจะพัฒนารุ่นอื่นขึ้นไปก็ซื้อตัวนี้เพิ่มนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นเราจะทำอะไรนะครับ read ค่าจอแล้วก็กดเลื่อนนะครับ เลื่อนฝั่งขวามือนะครับ มาที่ค่า True Tone นะครับ เราจะเห็นคำสั่งตรงนี้นะครับ Gen Gazer Script นะครับแบบนี้นะฮะ เสียบสายบอดีแบตจะหมดนะฮะ เปอร์เซ็นต์แบตเราดูจากตรงนี้ได้นะฮะตรงนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ พอดีแบตมันจะหมดนะฮะ แบตจะหมดนะครับกดไม่ไปนะครับ อันนี้เป็นเครื่องทดลองนะครับที่ร้านนะครับ แบตหมดนะครับ แบตไม่มีไฟนะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับ เอาคร่าวๆนะครับ ให้เราดูประมาณนี้นะในการใช้งานนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมชาร์จแบตไว้นะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เป็นพื้นฐานเบื้องต้นนะครับ ในการใช้งานนะครับของเครื่องต่างๆนะครับ ขอบคุณครับ